สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งบ้านสมุนไพรธรรมชาติ หรือ NP Thai Herbal Handmade นะคะ เราเป็นบ้านที่ผลิตแชมพูเนื้อสมุนไพร ครีมนวดผมเนื้อสมุนไพร ครีมอาบน้ำเนื้อสมุนไพร สบู่ก้อนเนื้อสมุนไพร และอื่นๆนะคะ ตรงนี้เป็นแชมพูเนื้อสมุนไพรที่เป็นตัวท็อป 10 ของเราเลยนะคะ ชะลอวัยเส้นผม บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ โดยมีตัวสำคัญคือมะกรูดบอระเพ็ด มะกรูดนี่ชำระล้างเส้นผม ชำระล้างหนังศีรษะนะคะ ให้สะอาด บอระเพ็ดนี่ชะลอวัยเส้นผมไม่ให้ผมหงอกเร็ว ขิงก็กระตุ้นเส้นผมนะคะ อัญชันก็ทำให้ผมดกดำนะคะ และอื่นๆอีกตามนี้ ที่สำคัญยังมีใบหมี่ ใบหมี่ที่ทำให้เส้นผมนุ่มลื่นไม่พันกันนะคะ สมุนไพรของเราทั้งหมดมีมากกว่า 10 ชนิด ในที่เราลงตรงนี้ยังไม่ครบนะคะ เป็นสูตรลับของเรานะคะ แต่ขวดนี้จะทำให้เส้นผมของท่านดกดำเงางามแข็งแรง และชะลอวัยการหงอกนะคะ เด็กๆใช้แล้วเนี่ย ผมหงอกก็จะช้าลง ผู้ใหญ่ที่หงอกแล้วก็จะหงอกช้าลงค่ะ แล้วทำให้ผมดำขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือครีมนวดผมสมุนไพรที่ใส่สมุนไพรเช่นเดียวกับแชมพูสระผมเนื้อสมุนไพรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นครีมนวดผมเนื้อสมุนไพรนะคะ มีคุณภาพไม่ต่างจากแชมพูของเราเลยค่ะ แชมพูของเราเนี่ยจะมีสารเคมีแค่ 10% เท่านั้นนะคะ คือหัวแชมพูนะคะ หัวแชมพูอย่างดีอย่างเดียวเท่านั้น และนอกนั้นเนี่ยจะเป็นน้ำ 1 ส่วน แล้วก็สมุนไพรถึง 9 ส่วนหรือ 90% เลยนะคะ ส่วนครีมนวดผมของเรานี่ก็จะมีเนื้อสมุนไพรเหมือนกับแชมพูเลยค่ะ แล้วก็จะมีหัวเชื้อของครีมนวดแค่ 10% เท่านั้นนะคะ คุณภาพของเรา เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ อันนี้เราจะอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือน ถ้าใช้ใส่ในตู้เย็นนะคะ ใช้คือซื้อไม่ต้องเยอะค่ะ หมดแล้วซื้อใหม่นะคะ ขวดละเราขายอยู่ที่ขวดละ 250 ค่ะ 2 ขวดก็คือ 500 บาท แต่ถ้าซื้อแพ็คคู่นะคะ เราจะขายอยู่ที่ 450 บาทค่ะ ค่าขนส่งเราจะส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ 2 ขวด คือค่าขนส่งเนี่ยจะ 50 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อจากเราได้นะคะ ถ้าใช้แล้วไม่ชอบไม่ถูกใจ ท่านส่งสินค้ากลับคืนให้เรา เราจะคืนเงินให้ท่าน 100% เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อจากเรานะคะ บ้านน้ำผึ้งบ้านสมุนไพรธรรมชาติค่ะ เรารับรองคุณภาพของแชมพูและครีมนวดผมของเรานะคะ ครีมอาบน้ำของเราก็ใช้ดีค่ะ แล้วคราวหน้าเราจะนำคลิปครีมอาบน้ำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ